อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยโดยคุณครูอาซือนีเจ๊ะแม็งนะคะ ในคาบนี้เป็นคาบเทอมสอง
เป็นคาบที่ สิบสาม
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือหลักภาษาไทยชั้น ป.สี่ นะคะ ในคาบนี้เราจะเรียนในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมแล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปในหัวข้อเรื่อง
การย่อความนะคะ หน้า หกสิบเอ็ด เราจะมาเรียนในเรื่องการย่อความนะคะวันนี้ ตัวชี้วัดนะคะ แล้วก็เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ว่าในคาบนี้นักเรียนจะได้อะไรบ้างนะคะ หลักๆก็สามารถเขียนย่อความได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในเนื้อหาในเรื่องการเขียนย่อความก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่องใหม่ เรามาสรุปหัวข้อเรื่องที่เราเรียนมาแล้วในคาบที่แล้วนะคะ ในคาบก่อนหน้านี้หรือคาบที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ซึ่งการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยก็มีหลักๆก็คือ
การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เป็นการเขียนที่แสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่อง ทำให้จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ต้องอาศัยการตั้งคำถาม และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน ว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้าง สถานที่เกิดเหตุการณ์คือที่ไหน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผลของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรหรือคืออะไร ง่ายๆตามหลักภาษานะคะ ตามหลักภาษาไทย ถ้าเราอ่านเรื่องหนึ่งเรื่องไปแล้ว เราต้องสามารถจับใจความได้ เราจะต้องตอบคำถามได้ ในหลักๆนักเรียนต้องตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านให้ได้ว่าเรื่องมีใครบ้าง ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร และสรุปเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง ถ้านักเรียนตอบได้ทั้งห้าหัวข้อนี้ นักเรียนอ่านและก็นักเรียนสามารถสรุปใจความสำคัญได้แล้วนะคะ ง่ายๆเราจะอ่านเรื่องอะไรก็ตาม กี่สิบหน้าก็ตาม ถ้าเราตอบคำถามสรุปใจความสำคัญด้วยตนเองได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง ถ้าเราตอบได้ ห้าหน้าสิบหน้า เราตอบแค่หน้าเดียวได้ ถือว่าเราเก่ง ถือว่าเราเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้แล้วนะคะ ต่อไปหลักการเขียนแผนภาพโครงเรื่องหนึ่ง จะต้องมีว่าตัวละครในเรื่องคือใครบ้าง มีตัวละครอะไรบ้างบอกให้หมด สอง สถานที่ สถานที่นั้นเกิดขึ้นที่ไหน เวลาไหน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นยังไง เล่ามาตามที่นักเรียนเข้าใจแล้วก็ตามที่นักเรียนสรุปเองนะคะ สาม ข้อคิดหรือแนวคิดที่ได้จากเรื่อง เราได้อะไรจากเรื่องที่เราอ่าน สุดท้ายผลของเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง เราอ่านมาเนี่ยหนึ่งเรื่อง เหตุต้องบอกเหตุการณ์นั้นว่าเกิดขึ้น แล้วเป็นยังไง ผลของเหตุการณ์สมมติถ้าคนเขาทำความดี ผลก็ผลของการทำความดีก็เป็นยังไงคะ ก็อาจจะได้ผลบุญ หรือจะมีคนยอมรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราอ่านนะคะ เราแสดงความคิดเห็นได้ ใช้คำพูดของตัวเองได้ แต่ไม่ออกจากกรอบของเรื่องที่เราอ่านนะคะ นี่ฝากไว้
ในคาบนี้เข้าเรื่องของเราเลยนะคะ ในคาบนี้การย่อความ เราจะมาดูว่าการเขียนย่อความมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนเตรียมหนังสือหลักภาษาไทยเปิดหนังสือหน้า หกสิบเอ็ด เราจะมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะในคาบนี้นะคะ นักเรียนเราจะมาเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่องการย่อความ ซึ่งการย่อความเนี่ยคือการเขียนเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ให้ได้ใจความกระชับนะคะ การเขียนย่อความมีหลักปฏิบัติอยู่ สาม ข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียน ดูในหนังสือหน้า หกสิบเอ็ด ตามคุณครูได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วทำความเข้าใจเรื่องที่อ่าน ข้อที่สอง สรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ข้อที่สาม เขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านด้วยสำนวนภาษาของตนเอง โดยเขียนขึ้นต้นย่อความตามรูปแบบของเรื่องนั้นๆ และไม่ใช้อักษรย่อ นี่คือเงื่อนไขในการหรือข้อปฏิบัติในการเขียนย่อความนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการย่อความมีการย่อความอะไรบ้าง
หนึ่ง เรามาดูการย่อความนิทานนิยายตำนานหรือเรื่องสั้นนะคะ มีวิธีการดังนี้ สอง การย่อโอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย ต่อไป การย่อความในรูปแบบการย่อข่าว สี่ การย่อเป็นบทร้อยกรอง หรือการย่อกลอนสุภาพนะคะ วิธีการย่อก็มีดังต่อไปนี้ ดูหนังสือหน้า หกสิบสอง ของตัวเองนะคะ ดูหนังสือเป็นตัวอย่างตามที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะคะ ดูตามไปด้วยค่ะ มาดูต่อไปหน้าสุดท้ายคือหน้า หกสิบสาม นี่คือตัวอย่างในการเขียนย่อความ ตัวอย่างการย่อความนะคะ หน้า หกสิบสาม คือเรื่องลูกปูกับแม่ปู ครูจะให้นักเรียนอ่าน แล้วก็ดูวิธีการย่อความข้างล่างนะคะ ว่าการย่อความนิทานหรือเรื่องสั้นนั้นย่อกันยังไงตามหัวข้อ ต่อไปเราจะมาสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่เรียนมาวันนี้นะคะ
สรุปการย่อความนะคะ นักเรียนอ่านเองเนาะ ว่าเป็นยังไงนี่คือครูสรุปแล้วก็ประโยชน์ของการย่อความ ตัวอย่างการเขียนย่อความ หนึ่ง การย่อความแบบเรียงธรรมดาเรียงร้อยแก้วค่ะ สอง ย่อจดหมาย มาย่อดังต่อไปนี้ สาม ย่อคำประกาศ ย่อแถลงการคำสั่งระเบียบ สี่ ย่อคำปราศัยสุนทรพจน์ พระราชดำรัส ห้า ย่อปาฐกถาคำบรรยายคำสอน หก ย่อคำประพันธ์ ในหนังสือเรียนเรามี สี่ ตัวอย่าง แต่คุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูเป็น
ตัวอย่างการเขียนย่อความนะคะให้เราดูแล้วก็สังเกตวิธีการ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
นี้คือตัวอย่างหน้า ห้าสิบห้า ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ คุณครูหยิบยกแล้วก็ตอบให้เรียบร้อย ส่วนการบ้านให้นักเรียนทำหน้า หก
สิบสาม สำหรับนักเรียนปสี่ทับหก
จบไปแล้วในคาบนี้
ให้ จบไปในหัวข้อเรื่องการย่อความนะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียน ป สี่ ทับหก ส่งการบ้านหน้า หกสิบสาม ใน Class Start ส่วนนักเรียนป สี่ ทับหนึ่ง ถึง ป สี่ ทับห้า ให้นักเรียนส่งการบ้านหน้า หกสิบสาม ใน Classroom วันนี้ไว้แค่นี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์